โอ้นาที่ไอว่าจะตาเล่นมันได้คือเป็นบนน้องไม่ห่างนั้นบ่ได้เป็นของเดียวเป็นไอก็เชื่อกันนาน้อยไอมาจะต่อยไว้คำไว้สิ่งอายังไอตกแม่ห้างให้ตกหักเหล่าวันทางนะคำเอ่ยเป่านางเอ่ยเคยพ่อเคยผ่าน จริงใจต้องการจริงใจอีหลีหลอบอกหนออย่าอมพนังอย่าทำตรงนะเปิดเผยเลยเลยนี่เนื้อชนิดจะเสือว่ากันกันขาดประสบการณ์ทำไมสอนทุกตอนตำรา
ที่บอกขั้นตอนวิธีก็น้อง
อย่ารออย่ารออย่ารอฝากบอกให้เป็นคู่ซะฝากขอกับน้องนี่นะภาวะตัวน้องมีโตคนเดียวปกติว่าบ่เหี่ยวบ่เล่นบ่เกี่ยวก็ตากัน
มาแม่บอกคุณมาเล่นบักสูน
โอ้นาอันแม่หางว่านั่นละพาหลวงมาโดนเด้อคนดีเป็นละสดมาให้ปีพอเบียหรือดียอมมีบ้างกันเกิดทักมาขอเป็นหมอลำโบโลรอกันได้ออได้ออได้อออออฉันได้ออได้ออได้ออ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  ฉันได้ออได้ออได้อออ กันได้ออจากน้องจะน้องคนทางว่าแกเลยสั่นแล้วให้มาแนวกับแม่ เดินนะ อย่ารออย่ารออย่ารอฝากบอกให้เป็นคู่ซาฝากขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องมีโตคนเดียวปกติว่าห้างบ่เหี่ยวบ่เล่นบ่เลี้ยวก็ตากัน
มาแม่บอกคุณมาเล่นบักสูนเคียงกัน
โอ้โหแม่ห่างกันละอายนั่นละเคยฮัลโหลมาชนแล้วก็เป็นผู้ชุมชนไม่เคยละไปไปเงินมาแต่เดินมากับเห็นแต่หมอลำผู้โลกรอกันได้อ๋อได้อ๋อได้อ๋ออ๋ออ๋อกันได้อ๋อได้อ๋อได้อ๋อ
โย
พี่ก็พี่ก็กี่อ้อหน่อยอ๋อแบบสโลว์ได้ไหมอ่ะ
ขอเสียงไอ้ผู้จัดการโกกีข่อยอ๋อแน่เร็ว โอ้ยเอาแบบ slow อาจารย์เอาแบบ slow
หันได้อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ว้าว
อ๋อ
อ๋อ
ว้าว
ว้าว
เออเออเออ
มานี่มานี่มานี่ตึงตึงนี่ ไล่มาไล่มา
อันนี้เหยียบน้ำ
ไล่มาไล่มา
อีคิวซันอีคิวซัน
นี่
ไปบอก
ตัวตึงตัวตึง
โอเค
อาจารย์ก็ตีอาจารย์ก็ตีแต่ฟังได้ไหมเด้อ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
โอ้โอ้
โอ้ยเนาะ
ย
คือคือสิเบิ่งหลายจะมาจำเสียงได้เนาะ
มันเป็นทฤษฎีภาคปฏิบัติ
เบิดแล้วใส่สาทหารข่อยเบิดแล้ว
บ่เบิ่งเข้าเจ้าเบิ่งการ์ตูนญี่ปุ่นหลายเจ้าหูมาจากอีคิวซังบ่
อีคิวซังบ่
อีคิวซังบ่
เข้าเจ้าบอกว่า ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ฟังสวย
ผู้สาวสำน้อยบ่หูจากอีคิวซัง
แล้ว
พยามถืออันนั้นละห้อง
สกิสกิสกิ
อันนี้ก็ว่าซอยนะพี่น้องเด้อ
โอ้ย
ผู้ใดล่ะแต่งคำซอยให้เราผู้ใดล่ะแต่งคำซอยให้
เอาพี่จูดี้มาจากซอยญี่ปุ่นบ่
ซอยญี่ปุ่น
อันนี้เขาเป็นซอยญี่ปุ่นนะนี่
โอ้จักแล้ว
พี่จะซอยอีสาน
คุณจูนี่ต้องอ๋อบ้างค่ะอ๋อบ้าง
ไอ้คอยอ้อยนี่
จ้าเอาผู้เอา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 
เอา คนหาทีมงาน
มันใช่หรือฟังแต่เสียงเบาโลด
ญี่ปุ่นมาแหละฝรั่งเศสต้องมาละคู่ค่ะ
เอาตัวแม่เฮา
เอาแบบอินเดียค่ะ
คันเดโอโอ
โอ้โหประเทศยังเนี่ย
เสียงเสียงคือไม่ไงปวดหลังเนี่ยละ
เกาเกากินขาอะไร
เป็นเป็นแต่ว่ารอดเดี๋ยวบอกเลยยังกินไก่ เค เอฟ ซี หลาย
เฮ็ดให้พี่น้องจ้างในจักบาทก็นะ
อ่า
เฮ็ดให้เดินพี่น้องจังสิจ้างเอา
ห่วย
เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้น
ข้างแบบสาวสน้อย
เพิ่นมีเงินอยู่ซื่อๆเพิ่นก็จ้างดอก
เอา
นิดเดียวนิดเดียวไปคันเดอ๋อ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 
คืออยู่คืออยู่
คือได้เหรอ
อ๋อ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 
น้ำอูนเอ้ยนวดเอาเหล้าในไหนแล้วค่อยเสร็จ
อ๋อ อันผู้ชม